สุดเศร้า สูญเสียตลกก้อปปี้ดัง พ่อใหญ่จิ๋วสภาโจ๊ก แน่นอนค่ะว่า ใครสาวกวงการตลกจะรู้จักพ่อใหญ่จิ๋วสภาโจ๊ก หรือนายชาติชายจินดา หรือพี่แดงสภาโจ๊ก เจ้าของมุกผักบุ้งไฟแดง และเป็นผู้เลียนแบบเป็นพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรี โดยเสียชีวิตลงอย่างสงบจากโรคมะเร็งลำไส้โดยทางด้านเอเชิญยิ้มได้โพสต์เฟซบุ๊กแจ้งข่าวร้ายนี้ว่า วงการตลกดาวดับลาลับไปอีกดวงครับ พี่แดงบิ๊กโจ๊ก หรือพ่อใหญ่สภาโจ๊ก จากไปด้วยโรคมะเร็งลำไส้ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยครับ ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com